เลยนะ
รู้เรื่อง
โอ้ไปแล้ว
เอาอะไรไปวัดไหม
ไปอีกแล้ว
ของขาดค่ะของขาดไปเติม
เอาอะไรไปวัดไหม
ฮะ
เอาอะไรไปวัดไหมบินตุ้งบินโตอะไรเงี้ย
กับข้าวอะไรเนี่ย
โอ้
นั่นแหละ
โห เอาสิ
ทานเขาทานกัน
นี่
ส่วนนี้ไม่รู้เรื่องไอ้นี่ไงวะ
นี่จะบอกเอาอะไรไปวัดเอาตังค์มาซื้ออะไรดีวะ ผู้ใหญ่ว่าไงครับผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ไปด้วยเปล่า
เสียดายนี่เว้ย
ผู้ใหญ่จะอยู่เปล่าหรือว่าจะไป
เออ
ไปแล้ว
เออไปเป็นเพื่อนดิไปเป็นเพื่อน
ฮัลโหล
อยู่เดี๋ยวไปโชกเก๊
ว่า
เป็นพี่ชายที่แสนดีไม่ใช่เหรอเราอะ เก๋น้องอย่างเงี้ย
มี
เราชอบเกย์ผู้ใหญ่
นี่
ผู้ใหญ่สนดื้อ
ผู้ใหญ่ดื้อไงไม่ค่อยจะฟังไงต้องคอยเดินตามตีตลอด
เราชอบเกย์ผู้ใหญ่ เออเราชอบเกย์ผู้ใหญ่
อะไรครับพี่ศักดิ์อันเนี้ย
ปั๊มน้ำ
ปั๊มน้ำ ขาดไม่ได้เลยใช่ไหมพี่
ได้ครับขาดไม่ได้
ขาดได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ขาดรถก็พังครับ
อากาศก็
อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะ
เนอร์
เขาเน้นมาในไลน์แล้วบอกว่าต้องมีกระจังหน้า
กระจังหน้าต้องมีนะคะคันนี้มีนะคะ
มีครับ
นี่กระจังหน้านี่ทุกคน
มีทุกคันครับใส่ให้หมดแล้ว
ใส่ให้หมดแล้วกันพลาดไม่ได้เลย เราไม่ยอมยังไงเราก็ต้องลงได้นี่กระจังหน้า
มีคัน
อันนี้ของพี่โต้ง โต้งก็มีกระจังหน้า
ลืมไว้ไหมเอาแล้วเมื่อกี้ลืมถามวันนี้ว่าเอาเส้นเอาอะไร
นี่เราลงไป เมื่อปีที่แล้วอันนี้คือ
เมื่อต้นปี
เมื่อต้นปีเหรอ
แข่งของปีที่แล้วแต่
January อ๋อ20กับ23
ลืมเขานะ
นี่
เดี๋ยวรอบประเทศลืมเขานะ
เบอร์18เหมือนเบอร์เดิมเลยเบอร์ของเราเบอร์เดิมเลย รอบนี้เราก็เบอร์18เหมือนเดิม
แต่ว่าเจ๊แอไปซื้อกับข้าวแน่เลย
ไอ้ซื้อของ
ไอ้ตั้มใส่ขาอยู่ใช่ไหมขาขาดอะ
ของหวานชอบ
ตัวนี้ตัดจะได้เลย
หืม ตัดอะไรพี่
ตัดปีปั๊มดิ
มาค่ะมาดูอีกหนึ่งคันมาดูอีกหนึ่งคันในการเตรียมรถ นี่ ดูทุกคนขมักเขม้นในการทำรถมากเลยอ่ะ อันนี้รถช่างหมายนะรถช่างหมาย มาลุมทำรถช่างหมายกันจะเสร็จเสียแล้ว
มีตอนนั้นเลย
เจ๊ดิ
ดีค่ะ
นี่ของลูกค้าก็หรือจังหวะก็วางไม่ หรือว่าโค่นมา หรือมาอ๋อ เอาดิ พี่คาดดู
โอ้
เดี๋ยวนี้แพ้ตรงนี้
อะไรเยอะแยะมากมาย
ของห้าม
โอ้โห
ผมหมายใช้เปล่าส่วนเราตัว พี่ตูเพราะว่าทั้งว่าไอ้ใบยี่สี่อ่ะยังใส่ไม่พออีก ไอ้นี่เรียก ไป ไปประจำนะได้อยู่ได้
ก็ส่งรถมาดูคันที่โอนะถึงใส่เลย
รถอะไรรถดำ
รถวิ่งต้อง
เคารพรักเลยนะเคารพแบบโอ้โห
นี่ไม่ลองแล้ว
เร่งมือกันใหญ่เลยไม่รู้อะไรบ้าง
ทำไมมันเที่ยวคันนี้ ถ้าคันนี้เนี่ยคันนี้500,000นะ
เว้ย
ไหล
อะไร
ได้เบอร์อะไร
50มั้ง
50นี่เบอร์อะไร
35เนี่ย3 6
ให้ชมพูเลยอ่ะ
แล้วเอารถมา โฟนโยใส่ยังใส่รับดีเลย
ใช่ ถ้าชมพูที่ลงไปนี้
เนี่ยได้
พวกนี้น่าจะไม่ค่อย work
อันนี้ช่างมาไกลเลยนะช่างมาจากกรุงเทพแล้วเนี่ย
ทั้งมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยนานเจอทีเดี๋ยวนี้
วิ่งไกลมาจากกรุงเทพเลย
ฮะเดี๋ยวนี้เลยนานเจอที
โอ้อันนี้มันเต็มข้อ
ซุ่มอยู่อ้าว
ทางนี้ก็วุ่นวายกระส่ายกันมากเลยค่ะตอนนี้ ดู
มันก็เป็นราคาเรื่องเลยก็
รถเล็กรถเล็กเวลาสเปคมันก็เยอะกว่า
เนี่ยว่าอีซูมันจะเป็นรถเล็ก
นี่เมตรที่เท่าไหร่เมตรเท่าไหร่100 เซน สวัสดีครับสวัสดีครับ
เล่นกันเองเล่นกันเอง
ไม่ได้พี่ถามผมเนี่ยผมไม่จำไม่ได้สักอย่างเลยอ่ะ เนี่ยหมด ฮะ หมดเนี่ยพี่ว่าผมจำได้แล้วว่าซื้ออะไรเท่าไหร่ คนซื้อก็อยู่นู่น
ทำอะไรมากมายเนี่ยช่างหมาย
ดีเลย์คุมคนขับกับคุมเน่ ดีเลย์เยอะจัด ดีเลย์เมื่อวานกี่ตัวพี่ท่าน7ตัว
แค่ได้ข่าวว่าสนามโหดหน่อยเดียวแหละ
เราใช้ระบบไฟ 12 24 36 48 โวลต์
Oh my god.
เข้าใจกันไหม
สวิตช์ไหนใช่ไหม
ใครเข้าใจบ้าง
ไฟ24 ไม่พอใช้
ดูดิ
ฮะ เลือกเอาเลยใช่ไหมจะเอากี่โวลต์
ใช่
โอ้โห
นี่ดีไม่ตั้งไอ้เครื่องปั่นไฟตัว220นะ
อ๋อเดี๋ยวว่าจะยกมาวางอยู่พี่
ได้พี่ไม่ตึง
ได้ไหม
ได้นี่ไม่ตึง ไม่ตึงไม่ตึง
ไม่มันหนีใกล้นี่
ไม่เป็นไรพี่ เพราะเดี๋ยวมันที่รีบรัดมันไม่มี
ขมักเขม้นกันมากเลยในการทำรถ
พี่ก็ไม่เป็นไร เวลาขันแปะมามันเสียวนะ
เราไม่ได้ขั้นทุกวันนี่
เราก็ขันไปดินที่หลังสิ
โอ้นี่
ไปก่อน
นี่ คุณ
ครับ
คุณด็อกเตอร์ซัน อันนี้มอเตอร์เดียวคุณใส่ รีเลย์แม่ง3ตัวเลย
เจ็ด
เจ็ดตัว
เบิ้ลอีกมีเบิ้ลอีก
อ๋อนี่
นู่น
นู่นนู่นนู่น
วดก่อน
ไม่ใช่ คุณอันนี้ปุ๊บเนี่ยในเวลา2มอเตอร์คุณใส่แค่ลูกเดียว คุณใส่แค่2ลูกมอเตอร์ละตัวอันนี้มอเตอร์เดียวคุณจะขนรีเลย์ไปไหนครับเนี่ย ฮะ
นี่อะไรโอ้นี่ส่งมาละ
อ๋อนี่ อ๋อนี่มันรถขายดีเลย์นี่ว่า
อะไรอ่ะ
คือพูดง่ายๆว่า ถ้าใครสนใจปุ๊บเนี่ยคือถอดขายกันตรงนั้นเลยว่างั้น
นี่ของแท้ made in ราชบุรี
อ๋อ
ผมไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเหรอ
มันจะช็อต
อะไรไม่รู้
ไม่เข้าใจ มอเตอร์เดียวไปเรียน10 ลูก
ไอ้สี่สองมอเตอร์ใส่กี่ลูก2ลูก
เทียบ
ผมงงอ่ะดิ
ก็งงอะดิ เราไม่รู้อะไรกับเขาด้วยแหละ
อย่าว่าคนดูไม่รู้เลยคนต่อยังมึนอยู่
ฮะ
ตายแล้ว
นี่ตั้งหน้ากี่โมงเนี่ย ฮะ
4 โมงเย็นเลย
4 โมงเย็น ตอนนี้ก็เวลา2 ทุ่มแล้วนะ 2 ทุ่ม 39
พี่
ไอ้ส่วนไมตี้ผมนะ วินนอนตัวเดียวพี่
ครับ
แบต5ลูกพี่
ฮะ
ของพี่ต้นนะนี่ของพี่ต้นเขาบอก
วินนอนตัวเดียวแบต5ลูกเลยพี่
ธรรมดาที่ไหน มันจะต้องเหมือนกันหมดใช่ไหม
ขอปากแบนหน่อยพี่ประมาณปากแบน
เจ้าไหม
ออกมา ออกมาผมว่าอย่างนี้นะ
นี่นะคะขมักเขม้นในการทำรถกันมากเลยอะ
ต้องถาม
โอ้ยเกาหัวข้านหัว โอ้ย
คือผมงงอ่ะพี่ ผมงงเลย
งงมากงงมาก
เนี่ย
เมื่อกี้เรา
เนี่ยอันเนี้ย
สองมอเตอร์ดีเลย7 ตัว
ผมเนี่ยอะไรเนี่ยคือเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดามาเดินเนี่ยหลานคนใหญ่ประจำประเทศนะมาเดินให้มากับลุงใช่ไหมลุงพามาใช่ไหม ถ้าลุงไม่มานี่มาไม่ได้นะ เล็กคนนี้ ฮะ
เจ๊พรเลี้ยงข้าวต้มรอบดึก ดูดิไก่ล่อหน้าล่อตาไอตัวล่างมากเลยนะดูดิ นี่ข้าวต้มมาแล้วข้าวต้มรอบดึกนี่ดึกแล้วหิวแล้ว ดึกแล้ว ทางนู้นก็มอไซค์วิบากนะ พี่บีกินข้าวยังเนี่ยพี่บีกินอะไรอ่ะ พี่บีกิน
อันนี้มอโม โมวินนี่โมไป แต่ตั้งแต่เย็นก็ตั้งแต่4 โมงเหมือนกันนะ ตั้งแต่4 โมงเหมือนกัน นั่นตั้งแต่4 โมงเหมือนกันไอ้เจียนั่น
มอไซค์ค่ะมอไซค์โน่นทำแข่งกับออฟโรดเลย แบ็คไม่ได้ยิน
ทำรถพี่ใหม่ไม่ใช่นะ แบงค์ นึกว่าไปช่วยทำรถพี่ใหม่ไม่ใช่นะ
ได้ชิ้นหนึ่งได้ชิ้นหนึ่ง อันนี้จะเอาวิบากไปดูที่สนามใช่ป่ะ
ครับ
อันนี้จะเอาวิบากไปดูที่สนามใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำเตรียมความพร้อมใช่ป่ะ
ตัดลงไป
รอบนี้เราไม่ใช่เนเราเป็นคนดู เราต้องรอบสนาม
ไม่ขี่มันขี่หลังมา
อ๋อ
นี่มันต้องหกแรงคนหน่อย
หกแรงคนวัดตวงนะ คนจับคนไข้คนบอยขึ้นคนบอยลง
คนคอยเที่ยงว่ะ
คนคอยเที่ยง
แหวนที่ไหนไว้ไหนพร ไอพร ไอพรมีอะไรกินอีกไหม เอาละผู้ใหญ่ไปกินหน่อยไปได้ไม่ว่างปาก ช่วยไม่ช่วย ฮะช่วยไม่ช่วยนี่เอาจัง อ๋อเมื่อกี้จะหลับแล้วให้ปล่อยให้คุยหน่อย
วิเขาท้าเว้ยไอ้นี่ ตัวคอฟไอ้เบานั้นเหมาะเว้ย
อ๋อ
โอ้
เอางั้นเอาอันนี้ไปช่างใหม่ถอดให้เข้าไป เราเอามอเตอร์มาใส่
ดีดีดีอย่างเงี้ยอย่างนี้ถือดี
ไปถอดฝาเอาถอดฝาให้เข้าไปแล้ว